สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ กับช่อง YouTube แอว่าไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้ว่าพาเพื่อนๆออกมาเที่ยวนะคะ ไกลเหมือนกันนะคะ 50 กิโลนะคะ 50 กิโลจากเมืองหลวงนะคะ 50 กิโลจากเมืองหลวงค่ะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ <coughs> แต่ว่าจะให้ดูตรงนี้นะคะ ข้างหน้านะคะ ยังจะเป็นเทือกเขานะคะ ยาวมาเลยนะคะ เทือกเขาตั้งแต่ฝั่งทางนี้เลยนะคะ ยาวมายาวมาเป็นเขาทั้งนั้นนะคะ เขาทั้งนั้นเลยนะคะ ยาวมาฝั่งทางนี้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  นี่เลยนะคะ แล้วแม่น้ำนะคะ แม่น้ำที่เราเห็นข้างหน้านี้คะ ชื่อว่าแม่น้ำขาวนะคะ แล้วจุดที่ว่ายืนนะคะ จะเป็นจุดที่น้ำจืดแล้วก็น้ำเค็ม มันจะมาเจอกันนะคะ ก็คือแม่น้ำเนี่ย <coughs> ดูสะพานตรงนี้ใช่ไหมคะ เห็นสะพานไหมคะ แม่น้ำตรงนี้นะคะ จะไหลลอดสะพานออกไปสู่ทะเลค่ะ ก็คือน้ำจืดและน้ำเค็มมาเจอกันนะคะ น้ำจืดก็คือแม่น้ำขาวนี้ แล้วก็ทะเลนั้นก็คือทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ น้ำสองน้ำมาเจอกันนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักรถนะคะ เป็นจุดชมวิวที่หลายๆคนเขาจะมาจอดชมวิวนะคะ เราไม่ต้องล็อกรถนะคะ ไอซ์แลนด์เขาไม่ค่อยมีขโมยอะไรมากมายนะคะแต่ว่าไม่ได้ล็อกรถนี่ค่ะ อากาศดีนะคะ แต่ว่ามันหนาววันนี้ตอนนี้มันติด-1นะคะ ติด-1แต่ว่าจะให้ดูนะคะนี่ บรรยากาศสวยงามนะคะ นี่ถือว่าอากาศดีนะคะ อากาศดีมาก อากาศดีมากแล้วก็ <coughs> ไม่มีลม นะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวไม่เยอะไม่รบกวนอะไรใครนะคะ แล้วก็ดวงจันทร์นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นนะคะ ที่ว่าถ่ายวิดีโออยู่นี้คือ5 โมงเย็น ดวงจันทร์ก็ขึ้นมาแต่วันแล้วนะคะ ดูค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ สะพาน ใต้สะพานนั้นก็คือฝั่งทางนี้ก็จะเป็นน้ำทะเล นะคะว่าไม่ได้พูดเล่นนะ เป็นเรื่องจริง ไอซ์แลนด์มันมีอะไรที่ Amazing ที่มหัศจรรย์นะคะ หลายๆอย่าง ที่หลายๆประเทศไม่มีนะคะ ไอซ์แลนด์มี ให้เห็นนะคะ เดี๋ยวว่าจะให้ดู นะคะ นี่ค่ะ เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะคะ สะพานกั้นฝั่งนี้เป็นทะเลนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้เป็นทะเล แล้วฝั่งนี้ที่ว่ายืนอยู่ตรงนี้ เป็นน้ำแม่น้ำ น้ำจืด ลอดใต้สะพานมา เจอน้ำเค็มในทะเล นี่คือคลื่น อันนี้เป็นคลื่นนะคะ นี่คลื่นแรงนะคะ คลื่นแรงมากนะคะ นี่มันสูงมากนะคะ คลื่น แต่ว่าก็จะไม่เดินลงไปข้างล่างนะคะ น้ำแข็งก็มีนะคะ อยากให้ไปเห็นน้ำแข็งจังเลยแบตเตอรี่ก็จะหมดนะคะ เดินก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันเดินลำบากค่ะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นทรายดำนะคะ ทะเลทรายแต่เป็นสีดำ เนี่ยค่ะ เป็นทรายดำ อันนี้ก็จะเป็นรอยที่ว่านี่ค่ะทรายดำนะคะ <coughs> นี่นะคะ เป็นทะเลทรายดำ มันเดินยากแล้วตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าจะเดินทันไหมเพราะว่าแบตเตอรี่จะหมดค่ะ จะให้เพื่อนๆดูน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ นี่ ถึงแล้วน้ำแข็งจริง ๆ น้ำแข็งจริงๆ น้ำแข็งจริง ๆ ดูค่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ น้ำแข็งนะคะ ไอซ์แลนด์เมืองน้ำแข็งไงว่าพามาดูน้ำแข็งจริง ๆ นี่ น้ำแข็งนะคะ ดูค่ะ น้ำทะเลนะคะ ตรงนี้ว่ายืนอยู่ตรงชายทะเลนะคะ น้ำแข็งทั้งนั้นนะคะ มันหนาวจนน้ำเป็นน้ำแข็งนะคะ ที่ลอยอยู่ในทะเลนั้นคือน้ำแข็งนะคะ ดูค่ะดูค่ะ ดูนะคะ มันหนาวมากนะคะ เป็นน้ำแข็งนะคะ น้ำเกลือนะคะ นี่น้ำทะเลนะคะ บ้านนั้นพาหมามาด้วยนะคะ แต่ว่าจะให้ดูไม่ได้พูดเล่นน้ำแข็งจริงๆ เนี่ย น้ำแข็งจริงๆค่ะ ดู แล้วทะเลทรายเป็นทะเลทรายดำ